I'm that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable.
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ในบูธของไฮคูนะคะ แล้วก็นั่งอยู่กับสาวสวยทั้ง สี่ ท่านเลย ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมีอะไรมาบดบังทำให้เราเนี่ยดู drop ลงไป
ชื่อจิกิค่ะ
จิกกี้คนนี้นะคะ มีคนโหวตมาบอกว่าสวยที่สุดเลยอ่า
สวัสดีค่ะเจเอค่ะ
โอค่ะกวางค่ะ
โอ้ วางปืน
อ่าพอก่อน ทั้งสี่สาวนี่นะคะ อยากจะรู้ว่าพกพาเสน่ห์อะไรมาภายในงานนี้ที่ทำให้เรามั่นใจที่สุด
ตอบยากอ่ะ เห็นเห็นชุดปะชุดเรียบร้อยปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เรียบร้อย
เรียบร้อยปะเรียบร้อยนะ
อ๋อจะสื่อตรงนี้ว่าเห็นชุดปะเห็นชุดปะ
เรียบร้อย
อ่า
ยิ้มมั้งยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มยิ้ม
ตาแล้วกันค่ะสายตาอะไรอย่างนี้ จิกไม่ได้แต่แบบว่าตาตาแบบเออไม่รู้สิตอบไม่ถูก
เหมือนพี่ใจเหมือนพี่ใจเอ๋อะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารัก
เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสี่คนนี้ลองดูว่าบูธเราใครสวยที่สุด
พี่จิกีค่ะใช่ค่ะเป็นแบบเออครบทุกอย่างอ่ะแบบยิ้มสายตาหุ่นผิวอะไรอย่างเงี้ย
สวยอ่าใช่ฮะ
คนที่สวยที่สุดในงาน
ถ้าใคร ถ้าใครชื่นชอบจิกินะคะ ก็ช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อ่าสาวทั้งสี่ท่านสามารถติดตามผลงานได้ยังไงบ้าง
สามารถเข้าไปใน Facebook นะคะซุปเปอร์เกิร์ลจิกิแล้วก็ ไอ จี ซุปเปอร์เกิร์ลจิกิได้ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ ฟิล์มไฮคูก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ามา
ก็สงกรานต์เจอกันอิชชี่นะคะศรีนครินทร์
ค่ะก็มาเจอกันได้ที่บูธไฮคูนะคะจนถึงวันที่ หก ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
On deck. Chest to chest, tongue on neck. International oral sex. Every picture I take, I pose a
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มายืนอยู่กับสาวสวยภายในงานนี้แล้วนะคะ สวยไหมคะ
สวยจริงๆฮะ
อ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะแป้งค่ะ อยู่บูธอ่า Honda Big Bike นะคะ
อ่า วันนี้ Honda Big Bike เนี่ยที่เรามานั่งนี่ เรารู้หรือเปล่าว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง
จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วความแรงและความเท่ค่ะ
รักเลยอ่ะ
รักเลยค่ะอยากจะรู้ว่าสเปคของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบผู้ชายเท่ค่ะ แล้วก็ชอบผู้ชายที่ชอบความเร็วเหมือนกัน
ความเร็ว ความเร็วในที่นี้เนี่ยมันมันมันสื่อได้หลายทางมาก
เขาเลยถือว่าเร็วแบบไหนฮะ
อ่า
ก็แบบเรายืนอยู่บูธบิ๊กไบค์เราก็ต้องชอบผู้ชายที่ขับรถบิ๊กไบค์
อ๋อหน้าตาอย่างนี้พอพอไหวไหมคะ
พี่ขับรถอะไรอะคะ
ผมบอกปีโน่ฮะ
พอได้ค่ะก็ยัง
พอได้พอได้อยู่
งั้นเลยนะผมงั้นงั้นเลย
อยากจะรู้ว่าถ้าเราเนี่ยได้เป็น Queen of Monster Feel เราจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าได้เป็นจริงๆก็คงเหมือนฝัน
ไม่เหมือนฝันหรอกค่ะ เพราะว่าสวยขนาดนี้นะคะ
ลุ้นแน่นอนเลย
แน่นอนอ่ะโอเค วันนี้ต้องขอบคุณสาวสวยมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care.
และนี่เลยนะคะสองหนุ่มของเรานะคะ ที่เป็นตากล้องวันนี้ก็มาอยู่กันภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สามสิบห้า ด้วย ยังไงให้เขาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อทูนครับผม
โต้งครับโต้ง
พี่ทูนพี่โต้งค่ะวันนี้มาภายในงานมอเตอร์โชว์ทั้งทีรถสวยๆแบบนี้พี่มาดูอะไรคะ
จะดูพริตตี้ดิครับ
ไม่ผมมาดูรถครับผมดูรถ
อ๋อมาดูรถ มาดูรถ
เชื่อว่า
เปิดกล้อง
ดูรูปล่าสุดครับ
เปิดกล้อง
มันมัน
เอ๊ะต่อ
ไม่ไม่รถรถรถคนมุงกันเยอะครับ มันไม่ค่อยมีรถ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีรูปเห็นมีรถไหมฮะในรูปรถรูปรถ ถ่ายดูรถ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 ครับผมดูรถ
ถ้าเกิดคนเดียวอ่ะผมว่าเชฟโรเลต
เชฟโรเลต
นะฮะ
ชื่ออะไรคะ
ผมรู้จักผมไม่เคยผมไม่เคยถามชื่อเขาหรอก
แต่ว่าเชฟโรเลตนี่โดนใจ
อ่าใช่ใช่ใช่
สำหรับพี่อะคะ
เออผมเป็นคนชอบเล่นเกมอะครับ ผมว่าพาผมตามไอดอลในเกมผมมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
น้องพาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่าน้องพาแมวเหมียวแมวน้อยเนี่ย พี่มาถ่ายกันทั้งทีพี่ชอบกันขนาดนี้ พี่ดูส่วนไหนมากที่สุดคะ
ดูตาตีครับพาพาตาตี
หนูก็
ดูตาครับดูที่ตาครับ
หนูก็ตาตีเหมือนกัน
พาตาตีครับพาตาตีดูที่ตาครับ
ตีแล้วอย่างอื่นต้นโตโต
อันนั้นมันมันผมมองข้ามไปครับคือมันเป็นผลพลอยได้ของผมอยู่แล้ว
เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นไง
อุ๊ยพี่ผมจะเป็นคนอย่างนี้ได้ไง
หน้าหน้าเขาใส
เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้แหละ
ผมว่าบุคลิกเขาดูสดใสร่าเริงดี
สดใส
ครับ
ร่าเริง
แค่นั้นแค่นั้นไม่มีอย่างอื่น
ไม่มีอย่างอื่น
ไม่มีอะไรโตไม่มีตีไม่มีอะไรโตไม่มี
ใช่
ไม่มีไม่มี ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ครับ
แต่ได้
ให้ ให้บอกกันเองดีกว่าว่าคนนี้เขาที่เขาพูดมาจริงหรือเปล่าเขาชอบความสดใสของผู้หญิงจริงหรือเปล่า
โอ้จริงพี่คือพี่เขาเป็นคนรักครอบครัวพี่
พี่
คือ
คะ
ครับ
พี่เขาบอกมาเนี่ย
จริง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 ครับจริงครับ
ไม่จริงๆแล้วผมผมเดินตามพี่ตากล้องคนนี้ไปอ่ะพี่เออคือเห็นเขาเดินตามไปเออ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
Does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes,
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็มายืนอยู่กับสาวสวยอีกสองท่านด้วยกันนะคะ และต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรามาอยู่ในบูธของ GoPro เดี๋ยวให้สาวสวยของ GoPro สองท่านแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแววค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๋มค่ะอ่ะ อยากจะถามเลยค่ะก่อนอื่นต้องถามว่า GoPro เนี่ยมีอะไรมานำเสนอบ้าง
สำหรับคนที่บอกว่ารักความมัน แล้วก็ชอบกีฬา extreme นี่แนะนำเลยสำหรับเป็นกล้องที่บอกว่าตอนนี้ perfect ที่สุดเลยสำหรับกล้อง GoPro นะคะ Hero T Plus ใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมในงาน เรามีกูรูผู้รู้มาแนะนำด้วยนะจ๊ะ
อันนี้คือมีกูรู
คือรู้
อ่ะอยากจะถามว่าทั้งสองสาวเนี่ยสเปคหนุ่มๆเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ที่ผม
ถ้าเอาจริง ๆ ก็ต้องสูงกว่าเราอะค่ะ เพราะเป็นคนสูงใช่ไหม
อ้าว
อย่างอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าผมถ้าผมใส่ส้นสูงเราก็ต้องสูงกว่าผมอีกนะ
โอ้แล้วผมใส่ส้นสูงก็ได้อะ
อ่าโอเคเลย
ชอบผู้ชายตี๋สูง ต้องสูงเพราะเป็นผู้หญิงเตี้ย
จบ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 
ผมอยากรู้ว่าทำไมผู้ชายตี๋ช่วงนี้มันมาเทรนด์หรือจัง
ไม่มันดูสะอาดดูอ่อนละมุนดูน่าอบอุ่น
สกปรก
ไม่ใช่มันดูแบบเฮ้ยดูน่ากอดจังชอบผู้ชายอย่างนี้
หุ่นนะ
จริงเหรอ
จริง
อ่ะแล้วอยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยสาวๆของโกโปรพกพาเสน่ห์อะไรมาภายในงานนี้ สิ่งที่เราแบบว่าเป็นจุดเด่นของตัวเราเลย
อันนี้ดวงตาเลยมาถึงอ่ะดวงตา
ผมเห็นมาแต่ไกลแล้วล่ะตอนแรกผมเดินอยู่นู่นน่ะกระพริบมาแต่ไกลเลย
ดวงตาเนี่ยทำให้ดึงดูดเข้ามาถึงบูธ
ใช่นี่ผมเดินตามแสงมาเลย
เลย
โอเคเดี๋ยวจ่ายค่าหัวใต้โต๊ะ
สำหรับอีกสาวอีกหนึ่งท่าน
ก็คงเป็นรอยยิ้มอะค่ะ
นี่
ผู้หญิง smile
ก็ยิ้มง่าย
ยิ้มง่าย
ใช่
พูดง่าย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ถ่ายรูปคล่องอ่ะวันนี้เนี่ยเราก็มีภารกิจนะคะ จากรายการของเรามาจากกลิงกราฟิกนะคะ เพื่อที่จะมาโหวตหรือว่ามาหาพริตตี้สาวสวยที่สุดในงานนี้ และทั้งสองท่านเนี่ยคิดว่าเออคิดว่าใครเนี่ยสองคนเนี่ยใครสวยที่สุดในบูธนี้
ให้เจ้เลยสวยสุด
ทำไมถึงคิดว่าเขาสวย
อันนี้สูงยาวเข่าดีต้องยกให้นางเลย เออ ดูเป็นโมเดล แล้วก็ดูยิ้มแล้ว smile เออเข้าใจปะ
ไม่รู้สินะผมก็ชอบทั้งสองคนน่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะได้ผลสรุปมาแล้วเป็นสาวในบูธนี้หนึ่งคนในนั้นอาจจะได้รางวัล Queen of Monster Feel ไปก็ได้
อย่าลืมโหวตให้เจ้หนูนะ
อ่ามีอะไรจะ
โหวตให้เจ้หนูด้วย
เออคุณ
ก็ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าชอบถ้าคิดว่าโอเคก็โหวตนะ
โหวตเลยโหวตเลยนะนะนะ
ให้แน่นอนฮะ
ต้องบอกเลยนะคะว่ามาบูธนี้เนี่ย เมื่อกี้เราส่งไม้ไปอย่างงี้เขาต้องย่อกลับไป เพราะว่าเราทั้งสองคนเตี้ยนั่นเองอ่ะเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณสาวทั้งสองคนมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Monster Feel เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่กับผู้บริหารนะคะ ของทางยามาฮ่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าผมกรทัศน์กันจันดานะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับดูแลทีมแข่งของไทย Yamaha Motor ครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อ้อมอยากจะถามว่ามีการวางแผนการตลาดไว้ยังไงบ้างของยามาฮ่าเนี่ย
คือในการแข่งขัน All Japan ซึ่งเราแข่งขันเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับนะครับ ในปี สองพันสิบสอง นั้นเราก็ได้ไปคว้าแชมป์มา ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของของคนไทยเลยนะและของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะโดยเดชาไกรศาสตร์ก็ได้แชมป์ในรุ่น หกร้อย ซีซี เอส ที หกร้อย
แล้วสนามหน้าที่เราจะได้ดูผลงานของเขาเนี่ยเป็นสนามแข่งที่ไหนคะ
ก็ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็อยู่ที่ออโตโพลิสประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ทั้งสองคนก็จะลงแข่งทั้งสองคนละรุ่น แต่เฉลิมพลจะลงสองรุ่นเลยสองแข่งสอง race เลย โอกาสแชมป์มาแล้วครับ
อย่างนี้ เออใช่ อย่างนี้เนี่ยจะติดตามผลงานของพวกเขาเนี่ยต้องดูได้ที่ไหนบ้าง มี Facebook หรือว่าเว็บไซต์
เราก็มี Yamaha แฟนคลับนะฮะ Yamaha Racing Team เนี่ยมันมีแฟนคลับอยู่ แต่ถ้าจะดูถ่ายทอดสดต้องดูผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับของ Ustream นะครับ เข้าไปที่ เอ็ม เอฟ เจ All Japan นะครับ Superbike ก็สามารถดูในคลิกเข้าไปดูในนั้นแล้วก็ดูถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อมก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่กันที่บูธของเบเนเล่นะคะ แล้วก็คีเวนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมเกียรติสกุลแก้วนะครับ เป็นผู้จัดการโชว์รูมเบเนลี่นะครับโชว์รูมเราจะอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ
จริงๆแล้วอ้อมไม่ค่อยเห็นรถรุ่นนี้เท่าไหร่นะคะ มีอะไรเป็นจุดเด่นตัวไหนตัวนี้เลย
ใช่ครับ
เอกลักษณ์ของความเด่นเขาคืออะไร
จริงๆแล้วเบเนลี่เนี่ยจะเน้นในรถของรถบิ๊กไบค์นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่จะนำเข้ามาในในบ้านเราประเภท touring ซึ่งทรงนี้นะครับจะใช้ทรงเดียวกับทรงยุโรปเลย
เราเปิดมานานหรือยังคะบริษัทของเรา
เอ่อเบเนลี่นี้ถ้าเกิดว่ารวมอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสักปีกว่าๆนะครับเราเปิดครั้งแรกเมื่อตอนมอเตอร์โปปีมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วและมาปีนี้ก็ครบปีหนึ่งพอดีครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
สามารถสนใจติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 ห้า เจ็ด สี่ สำหรับในช่วงของโปรโมชั่นในงานของมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองปี แล้วก็ใครอยากจะผ่อนนานๆนะครับ สี่ ปีก็ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้น
จองเริ่มต้นเนี่ยมีต้องวางเงินจองเท่าไหร่คะ
สามพัน บาทเท่านั้น
สามพัน บาทก็สามารถที่จะได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้ว โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ